ลุงอึ่งหวัดดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าบ่สบายไปนอนโรงพยาบาลหลายมื้อเลยพากันมาเยี่ยมว่าออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ครับ ไปนอน 4 คืนแหละ
เป็นหยังลุง เป็นหยังคือได้เข้าโรงพยาบาล
ความดันต่ำ
อืมอ๋อก็
อ้าว
ต่ำ70เด้
โอ้
คิดว่าคิดว่าคิดฮอดอันสาวหมอ
ก็ สูง180บ่เป็นหยังครับต่ำ 70นี่
<laughs> โอ้
อืม
จ้ะ
ความดันสูงบ่อันตรายเท่าความดันต่ำเด้
นอกเลย แม่นความดันต่ำแล้วผมมา
ความดันต่ำนี่อันตราย
วูบบ่วูบบ่จ้ะ
วูบเลยนอกเลย
โอ้น็อกเลยบ่จ้ะ
อืม
ป้าเขาได้
อ๋อ
นวดปั๊มเอา
อืมได้ยินก็เขา
อืม
บ่ถึงข้าวก็บ่ตายดอกเนาะ
ว่า
แม่นอยู่จ้ะ
คนน่ะ
จ้าจ้า
แม่นอยู่ดอกว่า
<laughs> ประมาณทุ่มนี่แหละท้ายอันนี้แล้วก็เข้าไปซอยเพื่อคนเข้าคนหยังไหม
ฟังบ่ตาย
อืม
มันเมื่อยหลาย
จ้ะจ้ะ
ค่ะขนข้าวอยู่ไสลุง
เฮ็ดให้ อยู่ในเรือนน่ะย้ายจากแจพุ่นมาแจนี่
อืม
อื
โอ้
ม
ถ่ายกระสอบนำ
ทายกระสอบเปลี่ยนข้าวเปลือกใส่
จ้ะ
เปลี่ยน
สอบนั่นใส่สอบนี่วูบเลย
นี่อ่าวันนี้อากาศมันร้อนนำเนาะ
บัดนี้ออกมานั่งเมื่อยวูบเลย
อ
อืมื
ถ้าเมื่อยสิเป็นโรคเบาหวานนะ
ม
จ้ะ
ค่ะ
ความดันต่ำ
โอ้อยู่ผู้เดียวบ่ได้ที่นี่เนาะ
บ่ได้ละอยู่ผู้เดียวก็
อันตราย
ใครแต่ว่าแม่
พยายามอย่าอยู่
อันตราย
บ้านอยู่นำเนาะ
ผู้เดียวเด้อ
ว่าลุงเฮงก็บ่ตายบ่ถึงข้าวก็เด้
<laughs>
เนาะบ่ถึง
แม่น
แม่น
ข้าว
แม่นแม่น
อยู่จ้ะ
ไม่ถึงคราว
บ่ตายดอกผมก็
เออบ่ฮอด
ลุงค่ะ
ถือว่า
หม้องบ่ตายดอกอืม
งวดที่ผ่าน
ลูกชายผมก็เป็นวูบจั่งซี้แหละยังปั๊มหัวใจบ่คืนเลยแหม อยู่พัทยาตายเลยบ่มีโรคหยังได้
อืม
อ้าวเว้าตา
นี่ก็ได้
จ้ะจ้ะ
ย้านแท้
เอ้าอายุ26พู้นเนาะ
อืมหนูยังน้อยๆอยู่เนาะ
ลูกก็สองคน
จ้ะ
บ่มีโรคประจำตัวเด้ปั๊มหัวใจบ่คืนเลยแหม
พากันมาเยี่ยมว่าออกโรงพยาบาลเลยมาเยี่ยมจุดประสงค์หนึ่งกับ
ครับ
FC เพิ่นโชคดีนำลุงอึ่งที่งวดที่ผ่านมาลุงอึ่งฝันเกี่ยวรถว่ารถคันนี้เอาของไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่เขื่อนลำปาวทะเบียนรถ14466นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างพอเฮาตัดให้ทั้ง
ครับ
1466
14ทั้ง46ทั้ง66เข้าบนเข้าล่าง FC ก็ฝากมาค่ากับเขาวลุงเฮงคุณอัมพรชินโชติ300 บาทนะคะ
ครับขอบคุณ FC ครับ
นะคะถึงมือแล้วค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC นะครับช่วยกันดูแลนะครับ
นี่เดี๋ยวคนมีน้ำใจเนาะ FC ก็ได้ตึกน้อย
FC ทางช่อง
คนดีมี
ตึกหลายก็ได้
เฮามีแต่คนดีมี
น้ำใจ
ลูกเอื้องก็บ่ค่อยมีเงินดอก
น้ำใจสายบุญ
ครับ
ไปหาหมอ
<laughs> เอื้องบ่มีเงิน
ทีมของเฮานี่ทีมสายบุญอยู่แล้ว
สายบุญ
ครับ
นะครับ
จริงๆ
สายบุญอยู่แล้ว FC ในช่องมีแต่สายบุญ
ป้าหลวงตาเพิ่นหลายๆเนาะ
จ้า
ได้เบิ่งอยู่
พระอาจารย์ปริศนา
ปริศนาได้ตั้งหลายหมื่น
ลุง ไปนอนโรงพยาบาลลุงบ่ฝันบ่
ก็ฝันแหน่อยู่เดะล่ะ
ค่ะอยู่โรงพยาบาลมันบ่ค่ะ
แม่น
นอนห้องพิเศษหรือห้อง
โอ้ฝันตั้งแต่โรงพยาบาล
ห้องธรรมดานี่แหละแต่ว่าคนก็บ่ค่อยหลายนอนดีๆได้อยู่พุ่น
ธรรมดา เตียงเบอร์หยัง
ห่วย
เตียงเบอร์หนึ่ง <laughs> นอนดีตัว
อย่าว่านอนดี
มันหลับดีไหมมันหลั
นอนดี
<laughs> เออหลับดี
บดี
<laughs> รับดี
กับใครอยู่เออ
นอนดีหลับดี ป้าก็นอนจนได้ปลุกออก7 โมงเนาะ
อ๋อ
บอกบ่ได้พาเมืองง่ายเด้อนอนหลับดีปานนี้ซะดอก
จ้าจ้า
คนบ้านเฮาก็ป่วยหลายมีแต่ผู้เฒ่านะส่วนหลายเบาหวาน
จ้ะ
ฝันว่าจังไดลุงนอนโรงพยาบาล
คือว่าฝันดีฝันว่าจังไดบัดทีนี้ง้อเข้ามาหม้องนี้ดิบัดนี้คันว่าฝันดีตอดเข้าตอดเข้าเด้
ฝันว่า ให้ ลงคลิปแล้วมื้อนั้นฝันว่าได้ไปเลี้ยงคนคือเก่าเดะบัดนี้
นั่น
เลี้ยงอยู่
เลขเข้าแล้วบ่
อืม
ข้างๆบ้านมันเลยกางเป็นซุ้มซุ้มซุ้มสี่ซุ้มว่าซั่น
จ้ะ
อืม
อืม
ฝันแบบลักษณะงวดที่ผ่านมา
ฝันแบบเก่าเนาะ
แม่นฝันว่าได้เลี้ยงคนน่ะ
มันสิบ่เข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่ว่าแต่มื้อนี้ฮะงวดนี้
มื้อนี้ก็ จัก มาสองมื้อป้ากลับมาป้าก็ฝันอีก
อืมจ้ะ
ฝันว่าได้ฆ่าเนื้อฆ่าหยังเต็มอยู่นี่แต่ว่าน้องอยู่นี่ก็บ่อยู่ว่าซั่น
อ๋อ โอ
จ้ะ
แจกคน้กินแล้ววะ
ว้
เราบ่อยู่
ป้าเพ็ญนั่น
า
ป้าเพ็ญ
อืม
ตั้งแต่ต้องงวดเฮามาฝันอัน
อืม
มาตามตั้งแต่มื้อวันที่ 2เนาะ
เราบ่อยู่เราเว้าให้ฟัง
ลุงฝันว่าเกี่ยวมอไซค์เนาะทะเบียนมันหยังก็ลุงที่พวกหนูลงไป
แม่นทะเบียน 3765
3765
3765เนาะ
ก็สิว่าสิ6566นี่แหละ
อ๋อทะเบียน
อืม
ครับ
ตั้งแต่ต้องงวดตาม
3765
ครับ
วันที่2เพิ่นฝันต้องงวด
แม่น
ฝันเกี่ยวมอไซค์ทะเบียน 3765นะคะหลังจากลงคลิปไปแล้วฝันว่าเลี้ยงคน
3765 ครับ
นะคะเลขรถ
ก็มัก66นำนี่มันเคยออกนี่นะ
อ๋อ
ตัว66นี่ลงไปนำแน่
ก็เลยให้พวกหนูตัดให้มื้อ
ให้ตัดบ่จ้ะ
ครับครับ
นั้นเนาะตัด 37แล้วก็76แล้วก็65บอกมื้อนั้นตัด
65
ให้แบบนี้เลย
เอา66นำแน่
เอา66นำ
เออ 66รถ
66นี่เป็นทะเบียนรถไงบ่
เพิ่นตาม
ใหญ่ น่าสิออก
อืม
ว่ามันออก 14
หลังจากลง
มักเด้
เพราะว่ามันออก
แล้วเนาะ
คลิปไปแล้วฝันดี
14แล้ว
ครับมันได้มาออก 66
อืม
บ่ลุง
บัดนี้เออ
หลังจากลงคลิปไปแล้วมื้อนั้นก็ฝันดีตลอด
ฝันดีเด้
เลยคิดว่าเลขในนี้มีเข้าแล้ว
มีเข้าอยู่ดอกคิดว่ามีเข้านั่นแหละ
ลุงมั่นใจตัวใดนะนี่
มักตัวใดในสี่คู่นี่จ้ะ
มักนี่แหล้วตัว66กับ65นี่แหละ
อืม
มัก66กับ65เนาะ
ครับ
ซื้อง่ายตัวมันต้องกลับเลยนะ
อืม
66
แม่น ฝันดี
มักตัวนี้แหละ
มื้อนี้
แต่ว่าก็
กว่าเลขสิออกหลายเหลือหลายมื้ออยู่เพื่อมื้อเลขใกล้ออกก่อนมื้อหนึ่งเพื่อลุงฝันว่าเพิ่นมาฮ้องบอก3ตัวโทรบอกหนูแหน่เด้อค่ะหนูจะมาตามโค้งสุดท้ายด่วนๆให้
หลายมื้อ ครับ ครับ แม่น ถ้าฝันดีก็สิโทรหาแล้ว
ที่ว่าดีขึ้นแล้วบ่ได้ไปหาหมอแล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้ไปแล้วบัดนี้เดือนตุลาพู้นล่ะ
อืม
มันปีละเทื่อมันเป็นบ่เป็นดูปานใดดอก
ค่ะ
อ๋อ
คันบ่ฉุกเฉินอีหลีเนาะ
ถ้า คำทำงานเมื่อยๆยังเป็นครับ
ฝันดี
อ่า
ฝันดีเนาะฝันดีฝันว่าได้เลี้ยงคนคือเก่า
ฝันดีฝันดี ฝันได้เลี้ยงคน
เลขต้องเข้างวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันว่าได้เลี้ยงคนเอารถ
แม่ แม่นแม่บ้านเพิ่นก็ว่าฝันได้ขาเนื้อขาหยังนี่หน้าบ้านแล้วว่า
อืม
เอาคนมาเอาบ่ขายเด้ว่าซั่นแจกคนแล้วว่าเอา
ฝันดีมากๆ ได้แกงเนื้อคน
สิถูกลอตเตอรี่บ่ซื้อแล้วลอตเตอรี่หลายคู่เลยเด้
ซื้อตัวใดลอตเตอรี่คือเลขในนี่บ่
ซื้อ เลขในนี่ล่ะพวก37 67 65นี่ล่ะ
76ได้ซื้อบ่
ซื้อเป็นชุดเลยได้บัดนี้
ไม่
โอ้เรียนเป็นชุดเลย
มันนี่
ครับเพื่อมันได้หลายเนาะ
อย่าเล่นอย่าให้เขาเจ้าซาว่าออกโรงพยาบาลมาถึงรางวัลที่1เด้อบ่
เศรษฐีแล้วออกมา อืม
เอ้ยได้สายจักเทื่อแน่เนาะ
เนี่ย
ข้อยก็สิแล่น 110มาพุ่นแล้วจ้ะ
โอ้ย
สิแจก
ให้ได้มาถ่ายคลิปลุงอึ้งดูๆได้
นี่ละ เพื่อสิได้ แจกแอดมินนำหั้นล่ะ
FC ว่า ลุงอึ่งกลับมาแม่นอีกแล้วพะนะ FC ว่า
อืม แม่นกับแม่นใส่ตัวดังนะ
ใส่ตัวใส่
FC ว่าอู้
14 เนาะโต
ประวัติศาสตร์เออ
ดังบ่
เปิด
14
ดังบ่
โตเปิดเนาะ
โตที่ว่าเปิดอันนั้นเลยเนาะ
เออ แม่น
เปิดซื้อลุงอึ้งก็ย้อน14นี่ดิ
14นั่นแหละ
14 หั้นแหล้ว
ที่เราดังย้อนเลข 14 ก็ยังกลับมา
ถึงวันที่หนึ่งอีแจกแอดมินนี่ดอกเด้อ
สา
อุตสา
สา
ธุ
เออเด้อ
ธุ
FC เป็นพยาน
พยานนะจ๊ะ
ป๊าดว่ามันนัดกันไว้บัดที่เนี่ยอันสาธุเนี่ย
ลุงอึ่งว่าคันถูกรางวัลที่หนึ่งสิแจกคนเท่าใดค่ะ
คนเลยบ่แสนพุ่นบ่
โอ้
สา
สาธุ
ยสามคน300,000
ธุ
ครับ
โอ้สาธุสาเป็นพยานเด้อพี่น้องเพิ่นจะแจกแอดมินคนละแสนจะเป็น
แจกอีกแล้ว ได้10 กว่าล้านยังสิบ่กล้าแจกเนาะ
อืม
300,000 นะคะ
เนาะ
เพิ่นว่าคันเพิ่นถูกรางวัล
เดี๋ยวก่อนก็ให้พอได้ใช้อยู่เด้เนาะ
ค่ะค่ะพอได้ใส่อยู่
ครับ
มันหน่อย
ค่ะมีหน่อยก็ตามหน่อย
วันที่หนึ่งมันยังสิบ่ให้เนาะให้เลยเนาะ
ค่ะ
เอาไปเลยแอดมินคนละแสนละแสนไปเลย้
โอ ยเว้าแต่ดีใจแต่
ไล่สดเด้อจะไปพยานลูก
น้องไลฟ์สด
เดี๋ยวไล่สดแล้วก็ได้เงินแสน
ถึงวันที่หนึ่งเนาะ
คันบ่ให้นอนเฝ้าเลยเนาะเฮาเนาะ
โอ้ยให้เลยบ่ได้ยากเนี่ย
ว้ายข่อยก็จะนอนเฝ้าเลยแล้ว
มานอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านเลย
บ่ได้นอนเฝ้ายากสำหรับลุงอึง
โอ้ยให้ ให้
เพิ่นเว้าคำใดคำนั้นเนาะลุงอะไม่เคยเปลี่ยนคำพูด
คนใจสปอร์ต คำไหนคำนั้นนะครับ
แม่น ตอนไปทำบุญนำวัดเพิ่งบักหลายเนาะส่วนนั้นเนาะโอ้ย
จ้า
ครับ
นะคะ
แสนปลายพุ่นเด้นั่น
จ้า
ที่14เนาะ
ครับ
แม่น
ผมทำบุญนำแสนกว่าเด้น่ะนนทยามาให้นำ
จ้า จ้า
เจ้าของก็บ่กดออกมาอาจารย์ใหม่ก็ว่า ลุงเอื้องแล้วเอาให้ซะ
จ้ะ
ให้อาจารย์ใหม่นำเด้จังหลายหมื่น
<laughs> อยากให้เป็นจังซั่นอีกเนาะลุงเนาะ
ให้เป็นเองเนาะ
แม่น
โอ้ กลับมาแล้วเริ่มกลับมาแม่นละ
คิดว่า คิดว่าทีมงานของเฮานี่ สิพ้อแบบนั้นอีกอยู่
ครับ
มีแต่สายบุญนะ
เพราะว่ามีแต่สายบุญเขามาติดตามมีแต่สายบุญสายทำบุญทั้ง
สายบุญนั่นแหละ
FC ก็มีแต่คนดีมีน้ำใจแม่สายบุญทั้งนั้น
นั้นเลย FC ของแต่ละกลุ่มแต่ละ
ถึกหน่อยถึกหลายเพิ่นก็ให้เนาะจ้ะ
นะคะ
ช่องนี่เพิ่นก็สิมัก
ผู้ใดเห็น
แต่มันอยากหลาย
ทำบุญ
คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้
ตัวจักหน่อยบ่คือสุดก่อนเนาะ แต่
ครับ
อค่ะ
ก่อนๆอยากหลายตัวเดี๋ยวนี้หลายตัวแต่ก่อนมีตัวเดียวแม่นๆเนาะ
ครับ
แม่นงวดนั้นมัน14หางเดียวเนาะออก
แล้วก็มา
ตรงๆบ่ต้องกลับ
ตัก
75เด้
อัน
ตัวเดียวล้นๆเด้นั่นก็เด้
ค่ะ
นั้นงวดนึงก็นั่นเด้56กันเด้
ครับ56นั่นก็แม่นตัวเดียวเลย
56 นี่ตัวเดียวล่างเนี่ยน่ะ
ตัวเดียว
แม่น
ผมก็จำได้อยู่
แม่น
แล้วก็75ก็ตัวเดียวได้หลัง14มานะ
ค่ะ
บ่ได้มาลงบ่วะงวดนั้น
บ่ได้ลง
บ่ได้ลง ให้ตัวเดียวเลยไปนอนที่โรงพยาบาลเนาะ
อุ้ยงวดนี้ก็นอนอยู่โรงพยาบาลคือกัน
เอา ไปนอนโรงพยาบาล
คือกันเอ้า
เขาอ้อน
เลขมาจากโรงพยาบาลบ่อ้าวงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
<laughs> ครับ
เพิ่นลงไปตั้งแต่ต้องงวดฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ทะเบียน3765หลังจากปล่อยคลิปไปแล้วเพิ่นฝันดีฝันว่าเลี้ยงคนแกกเนื้อคนเพิ่นคิดว่าเลขซุมนี้ต้องเข้าแล้วคือเฮาตัดให้37
ครับ
76 65เพิ่นว่าเพิ่นเอา66ลงไปนำนะคะเพราะว่าเลขรถกระบะยังบ่ทันออกเลขปล่อยลงไป
มันได้ออก 66
เพราะมันเป็น14466เนาะ
เลข4 ชุดนี่4คู่นี่สวยทุกคู่
นะคะ เพิ่นเน้น 65กับ 66 นะคะ
ครับสวยบ่ลุงเฮง
เป็นแนวทางหา
สวยครับ
ครับ
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ FC โชคหมานำเด้อบางคนก็เบิ่งเฉยๆงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงทุนนะคะลุงบ่ถูกหลายงวดแล้วเพิ่นได้บ่กล้าลงทุนบัดนี้กลับมาแม่นแล้วเด้อพี่น้อง
บ้านพี่ชายผมอยู่พุ่น บ้านพี่ชายอยู่อำนาจหั่นผมไปลงเขาถึกน้ำลายหลายว่าซั่น
ค่ะ
พี่ชายโทรมาบอก
คนเคยซื้อเนาะ
ลุงอึ่งน้องชายเจ้าหั่นให้เลขอีกเลยเด้อว่าซั่น
อืมจ้ะ
ซื้อน้ำแตกบึ้มๆอยู่ว่าซั่นถ้าเขาบ่ซื้อหลายทางนั้น
ว่าอะไร
คนละ5 บาท10 บาทบ่
5 บาท 10 บาทเนาะต่างจังหวัดซื้อพอได้
จ้า
อยู่อำนาจไหม
รุ่น เนาะ
ซื้อเป็นเพราะเป็นสีสัน
ลุงอึ่งกลับมาแล้วว่าซั่นเขาว่า
เขาเจ้า
บันเทิง
เขาเจ้าหังสิตามคักแล้วช่วงนี้
งวดนี้คำเข้าก็สิตามอยู่ดอก
ครับเพราะว่าคันเข้าแล้วมันสิเป็นช่วงดวงขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันสิเข้ามาเรื่อยๆเด้ มันสิเข้าเรื่อยๆ
ขอบคุณคุณ ลุงอึ่งหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของลุงอึ่งนะคะขอให้หายไวๆนะ
ครับ ครับให้ ดูสีนำกันเด้อ
ขอหายไวเด้อสุขภาพแข็งแรงจ้ะ
คะให้ฝันให้ FC โดนๆเด้อค่ะ
ครับ
หายวันหายคืนเด้
มีเฮอีกงวดนี้เฮา
ถึงเลข
อลุงอึ่งเด้
จ้ะ
อีก
อ
ครับ